ค่ะอันต่อมานะคะก็คล้ายๆกับลายเมื่อกี้เลยนะคะ แต่ว่าแค่ไม่มีลวดลายตรงกลางหัวใจนะคะ แบบนี้จะดูเรียบสวยมากๆนะคะ แบบนี้เนาะวัยรุ่นก็จะใส่นะคะ หรือซื้อเป็นของขวัญให้ก็ได้นะคะ สวยมากนะคะนี่ ประดับด้วย พลอย CZ เช่นกันค่ะ ใส่ออกมาแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สวยมากนะคะ มีดอกไม้นะคะ ตุ้งติ้งเป็นหัวใจนะคะ แล้วก็ ล้อมหัวใจล้อมเพชรพลอย CZ นะคะ แบบนี้เลย สวยมากนะคะ เป็นแบบนี้นะ เรียบหรู เป็นทอง 96.5% สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนได้นะคะ แล้วก็สามารถมาผ่อนที่ร้านได้ด้วยนะคะ สูงสุดถึง 12 เดือนเลยค่ะ ก็ลายต่อมานะคะ ลายนี้ก็จะเป็นลายหางนกยูงค่ะ ใส่แบบเก้าผมก็สวยค่ะ ใส่แบบรู2รู3รูก็สวยนะคะ ก็ลายนี้แนะนำมากๆเลยนะคะ ก็ใส่ออกงานนะคะ หรือว่า แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะ เป็นทอง 96.5% สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนได้นะคะ เห็นไหมสวยมากเลยค่ะ ลายต่อมานะคะ ก็จะเป็นลายหยดน้ำพ่นทรายค่ะ ลายนี้นะคะก็สวยมากๆนะคะ ดูเรียบหรูมากๆนะคะ ก็ลายนี้นะคะมีพลอยซีซัดประดับใส่ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะ น่ารักมากนะคะ ใส่แล้วดูไม่แก่ด้วยค่ะ แบบนี้สวยมากแนะนำค่ะ ค่ะลายสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นลายแบบตุ้งติ้งเช่นกันค่ะ จะขัดมันนะคะ แล้วก็มีพลอยซีแซดประดับอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นพ่นทรายค่ะ สวยมากนะคะ ใส่ออกงานนะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ